การเปลี่ยนห้องเรียนเป็นการเปลี่ยนประเทศ นำไปสู่การเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ เราต้องสร้างห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ให้สำเร็จจงได้ เพราะความสำเร็จนั้นมีประเทศชาติเป็นเดิมพัน ดร.สราวุธ สุตวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีนโยบายปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนแบบ Tech Less Learn More โดยจัดกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จึงได้นำแนวทาง Thinking School ของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ซึ่งได้นำแนวคิดมาจากประเทศที่ประสบความสำเร็จ เช่น ประเทศฟินแลนด์ นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ และประเทศญี่ปุ่น มาเป็นกระบวนการพัฒนาการเรียนการสอน และเป็นสถานศึกษาต้นแบบแห่งการคิดของประเทศ นำแนวทางที่จะพัฒนารูปแบบการใช้กระบวนการสอนคิด ในการบริหารจัดการด้านวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของครูและนักเรียนให้สูงขึ้น โดยแรงบันดาลใจการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนนี้ มาจากแนวคิดที่ว่า การคิดเป็นทักษะและเครื่องมือที่สำคัญที่จะพัฒนาคนให้บรรลุเป้าหมาย และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ และมีความเชื่อที่ว่า 1. นักเรียนทุกคนมีความแตกต่างกัน 2. นักเรียนทุกคนมีความสามารถและเก่งเหมือนกัน เพียงเก่งคนละด้าน 3. นักเรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพของตนเอง 4. ถ้านักเรียนทุกคนมีความสามารถในการคิดขั้นสูง เช่น คิดเชิงวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ จะไม่ล้มเหลวและยากจนแน่นอน มีกระบวนการขับเคลื่อนโดยใช้ Think Model Teachers and students have achieved higher outcomes. T. Thinking Based Management การจัดการที่เน้นกระบวนการคิด ออกแบบหลักสูตรที่ส่งเสริมการคิดเชิงระบบ และการคิดวิเคราะห์ ใช้เทคนิคการสอนที่กระตุ้นการคิด H. Holistic Development การพัฒนาครูและนักเรียนแบบองค์รวม ครูได้รับการอบรมด้านการสอนคิด และการแนะนำเชิงวิชาการ นักเรียนได้รับการฝึกฝนทักษะทางสมอง เช่น การแก้ปัญหา การคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจ I. Integrated Instructional Strategy กลยุทธ์การสอนที่บูรณาการ บูรณาการการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และวัฒนธรรมท้องถิ่น ใช้ STEM PBL Project Based Learning UDL Universal Design for Learning N. Network Collaboration การสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ สร้างความร่วมมือระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ใช้เทคโนโลยี AI และ Big Data ในการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา K. Knowledge Assessment and Reflection การประเมินและสะท้อนการเรียนรู้ ประเมินผลสัมฤทธิ์ผ่าน Authentic Assessment ใช้เครื่องมือ เช่น Portfolio Rubric Self-Reflection กระบวนการส่งเสริมขับเคลื่อนที่ผ่านมาได้แก่ 1. วิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน 2. พัฒนาผู้บริหาร คณะครู ให้เข้าใจคิดตามแนวทาง Thinking School ของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย 3. พัฒนาครูผู้สอน ให้สอนโดยใช้แนวทาง Thinking School ให้เข้าใจหลักการสอนคิดตามแนวทาง Thinking School
หันหน้าไปกันเลยหนึ่งสองสาม ฮะ เรียนเปิดพร้อมกันไงเราจะไม่รอบกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดให้ครูมีนะ
4. กระบวนการนิเทศการจัดการเรียนการสอนคิดตามแนวทาง Thinking School โดยใช้การนิเทศแบบคู่สัญญา Buddy Supervision เพื่อนำศักยภาพการสอนของครูแต่ละคนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แนวทางที่ดำเนินการต่อในอนาคต ดำเนินการประชุม วางแนวทางการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
เติมมี2คาบ พอมี2คาบแล้วปุ๊บเราสามารถจัดกิจกรรมได้ครบถ้วน ทีนี้ในลักษณะของคุณครูที่สอนเพียงแค่1คาบ อย่างตัวครูแขกเองวันนี้สอนแล้วก็ครูปริชาติไปนิเทศการสอนเหมือนกัน เราก็จะเร่ง
และเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ส่งเสริมการคิดอย่างมีจุดมุ่งหมาย ให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ และพัฒนาต่อยอดให้เป็นนวัตกรรมตามรูปแบบโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม ครูเป็นครูสอนคิด นักเรียนสามารถพัฒนาความคิดนำไปสู่การเป็นนวัตกรรมน้อย 1 คน 1 นวัตกรรม มุ่งสู่เป้าหมาย นักเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นผู้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ และเรียนดีมีความสุข เพื่อการขับเคลื่อนโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม และตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ